สองไฟสองโฟมดิเฮ้ยลมแล้วลุ้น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 
เออล่ม แต่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ลุ้นครับลุ้น
เนี่ยโพมันล่มไปไงเห็นไหม
เออผมลม
เนี่ย นู่นดึกสายไปนู่น
เฮ้ย อยู่ไหมวะ
ขึ้น เอ๊ะ
<laughs> ตอนนี้สองมือหมาที่นี่หมา
ขึ้นมา
หมามาช่วยยามเบ็ดครับ
ตายหาแล้ววันนี้
แต่แต่ปลาน้อยอ่อนอดหมานี่เอง อืม หากินใกล้บ้านครับวันนี้ครับ เบ็ดโฟมครับ เบ็ดโฟมพิฆาต ฉายาครับเบ็ดโฟมพิฆาต อืมใส่ โอ้ใส่ตื้นๆแบบนี้เองนี่ ใส่แค่นี้เองนะ โอ้ง่ายเลยวะ หย่อนถึงพื้นเลยไหม
ถึงขึ้นเลย
ถึงพื้นเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ของผมไม่ถึงพื้นเลย
นี่ อันนี้แค่นี้
พันไว้นิดนึงนะครับเผื่อตัวใหญ่ลากเนาะ
อืมนี่แค่นี้
จะได้เออเสร็จอ่ะ
เสร็จ
โอ้ นี่ครับไปเรื่อยครับไปลุ้นกันครับ ไม้นี้ ไม้นี้พี่มีว่า ปลาอะไรนี่ มีทุกปลาไหลด้วยนี่
อืมก็ไหล
ปลาไหลปลาดุกปลาช่อนเนาะไม้นี้เนาะ
อืม อืม
นี่ครับใส่น้ำไม่ต้องลึกนะครับ ใส่ถึงพื้นครับ
แหวกหน่อยนึงให้มันถึง
แบกนิดหน่อย
แหวกหญ้าออก
อ๋อ
ให้มันถึงพื้นดิน
ใส่เหยื่อให้ถึงพื้นนะครับเบ็ดโฟมครับ สะดวกพกพาสะดวกอันนี้อันนี้ห่อเล็กๆนี่กี่ตัวพี่
สามสิบ
สามสิบตัว ง่ายเนาะไม่ต้องถือคัน
อืม
พกสะดวก ใส่เร็ว
ผูกถ้าผูกกระป๋องอะแค่สิบกระป๋องก็เต็มไงมันสูงโตไม่ได้
อืม กระป๋องเต็มเองของผมถือไป
ลงพลัง
อืมคุณลุงพลังนี่เบ็ดโฟมบารวาส ฉายาเบ็ดโฟมพิฆาตนะครับ อืม ผ่านไว้นิดนึงกันปลาใหญ่ลากไป หาย อย่าทับกันเลยนี่มันจะเข้ามาได้นี่
ก็ดักแต่ยัง
อืม
โล่งๆไม่ชอบ
อืม
ปลาไหลมันชอบอยู่โลกๆ
<laughs> ที่เดินโตดเลย นี่เซียนครับเซียนทุกฤดูครับ เซียนหนูเซียนปลาเซียนนก เซียนไก่ชน <laughs> ทุกเซียนครับนี่คนเดียวกันครับ ครับสวัสดีครับพบกับช่องกินเที่ยวเล่น channel นะครับ วันนี้เรามาใส่เบ็ดโฟมนะครับนี่ กับเซียนเมย์ครับ
หนึ่งทุ่มมายามครับ
หนึ่งทุ่มครับมายามดูนะครับรอบแรกครับแล้วก็ตอนเช้านะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับตอนนี้ นี่ก็หลังเกือบหลังสุดท้ายแล้วครับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนากว้างๆเลยครับนี่ครับ มาลุ้นกันครับ นี่เซียน เซียนการันตีนะครับว่าต้องได้ครับ
แต่มีตัว
<laughs> เซียนนะโฟม โฟมพิฆาตนะครับนี่เบ็ดโฟมพกพาสะดวกนะครับกับเหยื่อไส้เดือนมาลุ้นกันครับ ไปครับลุ้นกันครับตอนกลางคืนครับ หลังแรกครับ
โอ้
ไงเบิ้ง
ทำไมมันไม่ตึงเลยล่ะไม่ชอบ
<laughs> ไม่ตึงเลยวะ
อืมสายไม่ตึงเลยว่ะ
นะ
สายหย่อน
ไปก่อนนี่
เหยื่อเหลือ
ดีแล้วที่มันเหลือนะ
ปกติมันมดมันต้องมดดิ
ต้องหมดใช่ไหม
อืม ปกติมันต้องมดนะพอมีป่านะ มันก็ไม่เหลือนี่หรอ
จ้า รุ่นตอนกลางคืนวะ อืม ในรุ่นตอนกลางคืนนะครับ ตายคันหลังแรก
โอ้นี่นี่นี่
ไหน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 
ดูมันล่มไปนะแต่แต่รุ่นว่ามันจะอยู่หรือเปล่าเห็นไหม
เฮ้ย ดมแล้วนี่ไหนไหนไหนล่ะ
ล่มเลย โฟมล่มเลยเห็นไหม
โอ้โห ส่องไฟส่องโฟมดิเฮ้ยลมแล้วลุ้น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 
เออล่มแต่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ลุ้นครับลุ้น
เนี่ยโฟมมันล่มไปเนี่ยเห็นไหม
เออผมลม
เนี่ย นู่นดึกสายไปนู่น
เฮ้ย อยู่ไหมวะ
อยู่หรือเปล่าโอ้อยู่แต่ไม่รู้ปลาอะไร
อยู่นี่ อ้าวมองเห็นเลยทำไมไม่รู้ว่าปลาอะไรอยู่นี่
เคยนี่มันสายมันก็ดึงดิ
อยู่นี่
นู่นแม่งไปถึงนู่น
อยู่ไหม
ตักแล้ว
หมานแล้วครับตัวแรกครับ
ชนน้อยชนน้อย
หมานแล้วครับ เอาออกได้ไหมล่ะ
ชนน้อย ครับตัวแรก
หมานแล้วหมานแล้ว
ชนน้อย พอได้ตำน้ำพริก
<laughs> ไหนโชว์พี่เมย์โชว์ดิงามงาม
พอได้ตำน้ำพริก
โอเค
ไปจนถึง
เออเออ
ฟ้า
ลุ้นครับลุ้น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  ดึงครับคันนี้ จะอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้ปลาปลา
มาหมอ
ปลาหมอหน่อย
นี่ก็ขึ้นมาก่อน ถือเคล็ดก่อนแล้วค่อยปล่อยมันคืน
เคยเคยปล่อยนี่
เออเอา
เคยหน่อยนี่นี่
<laughs> ก็ว่าปลาหมอหน่อยเนาะ
ก็นี่ มันน้อยกว่าปลาช่อนเนาะ
อืม
พอได้ตามน้ำพริก
พอได้ตำน้ำพริกอีกแล้ว
เออ
อืม พอได้ตำน้ำพริกของแท้เลยนี่ อ๋อยังรู้จัก้โดนอีกเนาะ
โอ ใหญ่กว่าหนอนหน่อยนึง
เออ
กูน่ะหนอนมากินเหยื่อ
รู้จักกินอีกเนาะ
เนี่ยปลาช่อนน้อย
อืมโอเค
โอ้ตายห่า
อืมตัวใหญ่ไหม
จิโก้น้อย
พอได้ตำน้ำพริกอีกแล้ว
พอได้ตำน้ำพริก มันมากวนไงเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> มันมากวน วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กแว้น
เด็กแว้นก็ชอบออกหาช่วงค่ำ ตายแล้วพอได้ตำน้ำพริก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กไบค์จะออกช่วงดึก
เออบิ๊กบิ๊กไว้เด็กแว้น
อันนี้อันนี้เด็กแว้นกันครับเด็กแว้นเด็กแว้นก่อนนะครับ
วัยรุ่น ตายหาละพัน
หันอีกแล้วเสียเบ็ดอีกแล้ว
อืม อืม โอ
เออพอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วพี่น้อง
้
เมื่อไหร่จะได้นึ่งได้แตะสะจักที
ดูใส่ปากกูว้ายดูใส่ปากกู ใหญ่กว่าหนอนหน่อยนึงเว้ย
ได้ตำน้ำพริกอีกแล
อืมเดี๋ยว้ตามมาพลิกโอ้โหเบ็ด
ว เบ็ดกินได้ไหม
เบ็ดงวงไอตัวใหญ่
โอ้ไม่ได้หรอก
ไม่เบ็ดตัวใหญ่เลยนะ
ใช่
นี่วิธีเอาเบ็ดออกมันนะโตแล้วโตแล้วนี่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 มาแล้ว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 
ไหนเอ้ ยมาแล้ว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 
เห็นไหม
อืมพอได้ตำน้ำพริก
อืม
ใสงามๆครับ เอาเหยียบ ไหน
นี่
โอ้ครับเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน โอ้ยังไงครับวัยรุ่นเด็กแว้นครับปลาช่อนครับ
ช่อนน้อย
ช่อนน้อย
โอ้ยมึง
ตามแต่น้ำพริกเนาะไม่ได้แปะซาอีกที
อื ม
อืม
นึ่งจะเจียวหวานหวานไม่มีเลย
นี่ครับ อืมไซส์นี่ครับไซส์เด็กแว้นครับ ปลากินลึกนะครับ เอาเบ็ดออกไงอืม
วิธีครับ
โอเคนะครับ
เอาออกจากโฟมก่อนเลย
ออกจากโฟม
เออออกจากโฟมอย่างนี้
อืม พอมันกินลึกเนาะ
เออเจอเจอหน่วยเบ็ดปั๊บ
เสียเบ็ดเนาะ
ดึงสวนออกมาเลย
ดึงนี่
ไม่ต้องไปตัดครับนี่เรียบร้อย
ต้องไปตัด ออกง่าย
นี่เห็นไหมไม่ต้องไปตัด
อืม ก็ผูกใหม่
ไม่ต้องผูกนี่เลย
อ๋อสอดอ๋อ
สอดเข้าไปเลยโฟมมันนิ่มไงใช่ไหม
ไม่ต้องเสียเบ็ด
เออโฟมมันนิ่มอยู่แล้วไงนี่เห็นไหม
สามารถใช้เบ็ดใส่ต่อได้
เออ เออต่อได้
อื
แล้วดึงรูดปุ๊บพวได้พวได้เลย
ม อืม ตัวเลยครับ เล็กมากครับวัยรุ่นมาอีกแล้วครับ นี่ <laughs> พอได้ตัดน้ำพริกอีกแล
ตามน้ำพ้ริก
ว โอ้ยหนอ
อืม
กินดีครับแต่ว่าปลาน้อยเยอะครับ
อืม ปลาโตยังไม่โตทัน เฮ้ย
ไหนไหน
นี่
โดนนี่
โดนนี่วัยรุ่น
เอาทำไมเหลือแต่หัวอะไรกิน
ไม่มีเหลือหัวหรอกหัวมันโผล่เฉย
โอ้หัวโพนึกว่ามีอะไรกิน
โอ้วัยรุ่น
ไม่รู้เข้าดีอยู่เนาะแต่ว่าตัวเล็กเนาะ
อืม แล้วมันตัวเล็ก
อืม
ตัวไส้ใหญ่
ไหนไหนไหนดูไซส์
นี่ น้ำพริกอีกแล้วโอ้โหปูปูแบ่งไปด้วยนี่
น้ำพริกแล้ว ปูกินด้วย พอได้ตันน้ำพริกอีกแล้วไซส์นี้
อืม การนี่
ใช่ครับสุดท้ายแล้วครับไม่โดนครับ เดี๋ยวมาสรุป ผลประกอบการเราวันนี้
โอ้ย
กลางคืนครับรอบแรกครับ
ว้าย
นะ นี่ครับผลประกอบการเป็นหน้าพบที่พอพอพอใจไหมครับ หนึ่งตัววางเรียงเลย
หนึ่งตัว
นี่ครับ
ตัว
หนึ่งตัว สองตั
สองตัว
ว
โอ้ยใหญ่กว่าหนอนหน่อยนึงพี่น้อง ใหญ่กว่าหนอน
สามตัว
สามตัว
<laughs> No, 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 no.
ที่พี่ใหญ่เขาสี่ตัว
สี่ตัว
โอ้ยตาย
ตัวเล็กสี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
หกตัว
หกตัว
โอ้ตายแล้วกู
หกตัวครับผลประกอบการ มีไหมปลา เข็ง
Oh, he tried it.
หกตัวปู้ หกตัวครับเราเราเราไม่เอาน้ำหนักครับเราเอาไซส์เอ้ยเราเอาจำนวน
ปริมาณเนี่ย
ปริมาณ
ว่าถ้าเป็นปลาใหญ่เนี่ยเนาะถ้าเป็นปลาใหญ่เนี่ยตอนนี้เต็มกระเป๋าเลยดิเนี่ย
หกแล้วครับ หกแล้วเจ็ดตัว
ตัว
แปดตั
แปดตัว
ว
ดูตัวโอ้ยใหญ่กว่าหนอนหน่อยนึง
เก้าตัว
เก้าตัว
หมดยังโอ้เลขสวย
หมดเก้าตัวหมด หมด
เอาสองดีๆสองสองดูตัวมันสิ <laughs> นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับ
โอ้ หมานหมานหมาน
พอได้ พอได้ตำน้ำพริก
ไปจะตำน้ำพริกเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันอีกครับตอนเช้าครับ
ตายหาแล้วกู
โอเคพี่น้อง
โอ้ยตายหาละ
ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องกินเที่ยวเล่น channel นะครับ เดี๋ยวหมายนี้ตอนเช้าเรามาลุ้นกันครับตอนนี้ได้เก้าตัวครับ
เดี๋ยวเอาวัยรุ่นไปบ้านก่อน
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาวัยรุ่นไปบ้านก่อน
<laughs> โอเคบายแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอ้